สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ หลังจากที่เห็นมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันมานะคะ ในระยะหนึ่งแล้ววันนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้กล้องหน้าบ้างนะคะ ในการ ในการถ่ายนะคะ ให้เห็นหน้าอันอวบอ้วนนะคะ กลมดิกของหน่อยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาหยุดยาวเนาะ เราอาจจะกินเยอะนะคะ ไปหน่อยนะคะ ไม่หน่อยหรอกก็เยอะเลยแหละนะคะ แฮปปี้กับการกินนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาเปิดไพ่นะคะ ให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตร ถามว่ามีหัวเรื่องหรือยัง บอกเลยว่ายังเหมือนเดิมค่ะ ให้ไพ่ให้ไพ่ช่วยละกันเนาะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ตัวตนอ่านไปเรื่อยๆ ใช้สำรับนี้ แล้วก็อีกสำรับนี้คือไพ่สุขีนะคะ ผู้มีความสุข เขาบอกว่าคนที่มีความสุขเนี่ยนะคะ มันจะออกมาทางสีหน้า นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ในในในสีหน้าแววตานะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้หน่อยเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขในการฟังการอ่านไพ่ของหน่อย แล้วเราก็มีความสุขในการที่จะเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ต่อๆไปนะคะ ส่วนมีเพื่อนๆบางคนบอกว่าแนะนำให้หน่อยทำ Pick a Card เดี๋ยวหน่อยขอ เอ่อใช้เวลาเขาเรียกว่าขอเคลียร์นะคะ เพราะว่าหน่อยมีงานประจำ เพราะฉะนั้นหน่อยขอเคลียร์อะไรให้มันมีเวลาด้วย เพราะว่าหน่อยดูดวงด้วยนะคะ กลับจากที่ทำงานหน่อยรับดูดวงนะคะ ถ้าวันไหนหน่อยมีเวลามากพอพร้อมแล้วเนี่ยหน่อยจะทำ Pick a Card ให้นะคะ เพราะว่า Pick a Card เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ค่อยๆทำไปเนาะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าก็ดู ดูที่หน่อยทำเป็นแบบคลิปสั้นๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนี้ไปก่อน ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ คนที่ส่งค่าขนมมาให้เบื้องหลัง คนที่มาเม้นให้กำลังใจกันตลอดนะคะ หน่อยอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แต่ว่าหน่อยรับรู้ถึงสิ่งที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะแชร์ อยากที่จะบอก อยากที่จะกล่าวนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาไม่กดข้าม หรือคนที่อ่าอะไรอะกด Super Thanks นะคะ ที่อยู่ข้างล่างนี้อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวหน่อยขอใช้ไพ่สุขีในการที่จะมาเปิดหัวเรื่องก่อนละกันเนาะว่าวันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุครูบาอาจารย์ อยากที่จะให้หน่อยพูดให้หน่อยบอกกล่าวในเรื่องใด เอาไพ่ใบล่างสุดแล้วก็บนสุด ความมั่นคง แล้วก็การปะทะ แสดงว่าหน่อยมีความรู้สึกว่านะคะ ตัวตนของคุณณเวลาเนี้ยนะคะ หรืออดีตที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าการได้เจออุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่าง ที่เหมือนกับทำให้คุณต้องได้มีการคิดมีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะคะ โดยบางทีเนี่ยมันผลของการตัดสินใจครั้งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปแบบไปไปแบบไปไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงของบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราเคยหนีเคยพยายามหลีกเลี่ยงหรือเคยคิดว่าเราไม่อยากที่จะเดินไปในจุดจุดนั้นเลยพยายามที่จะถอยออกมาหรือยังไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ได้ทำเพราะคุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะออกจากเซฟโซนไม่อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่อยากที่จะทำอะไรที่มันอาจจะมีผลกระทบซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นความกลัวภายในของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะที่คุณรู้สึกว่าหากการตัดสินใจครั้งนี้มีความผิดพลาดมีความแบบไม่เป็นไปตามเป้าหรือว่าถ้าคุณทำผิดพลาดมาเนี่ยคุณกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างครอบครัวคนที่อยู่เบื้องหลังเรานะคะอันนี้คือหัวข้อของคุณทีนี้เราจะใช้ไพ่สำรับต่อไปในการเปิดนะคะใช้ไพ่สำรับต่อไปนะคะในการเปิดเผื่อมีใครอยากที่จะไปตามนะคะสำหรับนี้นะคะหา search ในพี่กูได้เลยนะคะทุกคนโอเค <laughs> เด้งออกมาแล้วนะคะโหทุกคนหน่อยจะทุกคนคะดูนี่เมื่อกี้หัวเรื่องเราเป็นเรื่องของการปะทะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการที่เราหลบหลีกมานานนะคะเพราะว่าคุณอยากอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า safe zone หรือว่ายังไม่กล้าตัดสินใจแล้วทีนี้ไพ่สำรับใหม่คุณเห็นความคุณเห็นความใกล้เคียงกันไหมคะไพ่คนละสำรับนะแต่สิ่งที่ออกมาเป็นในลักษณะของมีสัตว์สองตัวอยู่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณกลัวสิ่งที่คุณตัดสินใจมันจะมีผลกระทบที่อาจจะมีสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายอาจจะต่อตัวคุณเองหรืออาจจะต่อตัวของคนรอบข้างแต่ทีนี้พอเรามาใช้ไพ่สำรับนี้ The Chariot โผล่ขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจงอย่ากลัวนะคะ เพราะว่า The Chariot เนี่ยนะคะ คือคนที่อยู่ในจุดที่เป็นผู้นำ อาจจะไม่ได้มีตำแหน่งสูง บางคนตำแหน่งสูง แต่ถ้าบอกว่าเอาเราไม่ได้เป็นคนที่มีตำแหน่งสูง เป็นคนที่เป็นผู้นำ คำว่าผู้นำในที่นี้หมายถึงคุณคือคนที่แบกรับภาระ และเป็นคนที่พาครอบครัวนะคะ กลุ่มงานสังคม หรือเป็นผู้นำโปรเจกต์ หรือคนเป็นที่เป็นหัวเรื่องในการที่จะทำอะไรสักอย่าง คือคุณคือคนที่ต้องตัดสินใจ แล้วก็ต้องรับผิดชอบในผลของการกระทำการตัดสินใจอันนั้น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกลัวที่จะตัดสินใจเฉียบขาดสักที แต่ณเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่ามันถึงเวลาที่ต้องมีการขับเคลื่อนมันถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาที่ต้องมีการเดินหน้าลุยพร้อมแล้วนะคะ เพราะมันถึงเวลาที่มันเด้งออกมาค่ะทุกคน คุณดูสิ จริงๆแล้วอ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถในตัวเอง มีความเป็นหยินหยางนะคะ มีความเป็นแบบสามารถที่จะอ่าพลิกแพลงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำพาคนหรือตัดสินใจได้เพียงแต่ว่าคุณที่คุณกลัวเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกลัวแค่สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะมีผลต่อคนที่คุณรักครอบครัวคนที่คาดหวัง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนไม่ได้กลัวว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับตัวคุณนะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่ง เป็นนักรบ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย จนคุณรู้สึกว่าถ้าเผื่อฉันตัวคนเดียว ถ้าเผื่อฉันไม่มีใคร ถ้าเผื่อฉันไม่มีภาระทางใจ ไม่มีคนที่คอยอยู่ข้างหลังเนี่ย ฉันสู้เต็มที่เลย นี่คือตัวคุณนะคะ แต่ณเวลานี้สิ่งที่คุณกลัวคือคุณกลัวความเปลี่ยนแปลงที่จะมีผลต่อคนรอบข้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าหากคุณมาพบเห็นคลิปนี้และกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้มีผลต่อชีวิตของคุณและคนรอบข้างขอให้คุณจงมั่นใจในเซนส์ในสัญชาตญาณ เพราะหน่อยเชื่อว่าไพ่มีทั้งม้าสีขาวและม้าสีดำ หน่อยเชื่อแน่ว่าก่อนที่คุณจะมาคิดเยอะคิดมากเนี่ย คุณได้ผ่านการกลั่นกรอง การหาข้อมูล การทบทวน การเอาประสบการณ์ความรู้นะคะ แล้วก็ไปหาสอบถามผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาเยอะมากพอแล้ว ข้อมูลของคุณมีมากพอแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าแค่รอจังหวะเวลาในการตัดสินใจ บางคนคิดอยากที่จะออกจากที่ทำงานเดิมแล้วไปหาที่ทำงานใหม่ เพราะรู้สึกว่าอยู่ที่เดิมแล้วไม่ได้แสดงศักยภาพ หรือรู้สึกโดนกดขี่ หรือรู้สึกโดนเอาเอารัดเอาเปรียบนะคะ นี่คือสิ่งที่องค์ครุครูบาอาจารย์บอกว่าท่านเชื่อมั่นในศักยภาพความคิดและการตัดสินใจเซนส์แรกของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่หากไม่สุดจริงอ่ะคุณไม่เปลี่ยน เพราะคุณเป็นคนที่มีความอดทนและสามารถที่จะอดทนกับเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้มากมาย เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าพุ่งทะยานไปเลยลูก จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะ ข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่สำคัญแต่ปัจจุบันของคุณนะคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ อันนี้คือคำตอบ ใบแรกก็ไปห้านาทีแล้วอะทุกคน ใบต่อไปค่ะ ถ้าหน่อยจะพูดยาวขนาดนี้ เปิดสามใบดีไหม <laughs> อ่ะทุกคน เดี๋ยวหน่อยจะขออนุญาตเปิดอีกสี่ใบเนาะ เพราะปกติแล้วหน่อยจะเป็นคนที่ชอบเปิดห้าใบ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งใบออกไปแล้วนะคะ อ่ะ เอาทีละสองใบแล้วกัน เผื่อจะใช้ในการที่จะอ่านนะคะ กี่โมงแล้วเนาะ หน่อยอัดตอนเช้านะคะ ตอนเช้าของวันก่อนไปทำงานนะคะทุกคน อ่ะ สองใบก่อน ตึงๆ โอ้โห เก้า เก้าถ้วย แล้วก็สิบดาบ โห มันเป็นอะไรที่ทุกคนดูนี่สิ มันเป็นอะไรที่มีความแตกต่างกันมากเลยอะ สิบดาบ สิบดาบมันเป็นในเรื่องของ อืม หน่อยจะบอกว่ามันเป็น มันเป็น มันเป็นความคิด มันเป็นสิ่งที่กักขังนะคะ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกประหม่า รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ กับอะไรบางอย่าง แต่จริงๆคุณเชื่อไหมสองใบเนี้ย มันมีความ มันมีฟีลลิ่งที่ต่างกันมากเลยอะอันเนี้ยเดินโดดเดี่ยวอยู่บนเส้นทางที่มีอาจจะเป็นแร้งกาหรืออ่าคุณเคยเจอแบบว่าภาพหนังหรือละครที่มันมีแบบมีภาพนกพวกนี้บินมาตอนอ่าใกล้จะฟ้าฟ้าสาง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ก่อนจะค่ำพบค่ำอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีบินผ่านมาเหมือนนกกำลังจะกลับรังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพเนี้ยนะคะ คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ รู้สึกแบบ เอ่อ ไม่มีคนที่อยู่เคียงข้าง แต่คุณเชื่อไหมสิบดาบนะแปลอีกในหนึ่งเลยก็คือ คนที่ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวเส้นทางข้างหน้า ไม่กลัวว่าที่อนาคตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าอะไรสิบดาบเอาจริงๆ คือคนที่สาหัสมากๆเลยนะคะในชีวิต ถ้าถ้าถ้าถามถึงเรื่องการป่วยไข้หรืออะไรเนี่ยสิบดาบนี่คือ สู่ขิตได้เลยนะ แต่ณเวลานี้ที่เปิดออกมาพร้อมกันน่ะนะคะ มันมีเรื่องของเก้าถ้วยโผล่ขึ้นมา คุณดูนี่สิ ความคิดลึกๆของคุณแล้วน่ะ คุณอาจจะกลัวอย่างที่หน่อยว่า กลัวว่าจะเจ็บเหมือนเดิม กลัวว่าจะผิดหวังผิดพลาดเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตทำไมต้องได้เจอเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมาขนาดนี้ เนี่ยคือความคิดภายในของคุณ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ใบแรกก็บอกการันตีแล้วลุยเลยจ้ะลูก เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ใช่ใช้แค่เหตุผลนะคะ ในการที่จะนำพาคุณเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไป คุณใช้ความสุข คุณใช้ความรู้สึก จิตวิญญาณ สัญชาตญาณ ความเชื่อต่างๆของคุณที่คุณรู้สึกมีความเชื่อมั่น แม้แต่องค์ครูครูบาอาจารย์เซนส์ของคุณเนี่ยนะคะ ก็คอยมาบอกคุณอยู่เสมอว่าทำไปเถอะลูก เพราะยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกน่ะ ไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว ลูกก็จะมีความมั่นใจ ลูกก็จะมีความภูมิใจ ว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณเลือกเอ่อว่าเนี่ยคือสิ่งที่ลูกเลือกนะคะเก้าถ้วยมันคือคนที่มีความสุข คนที่ตัดสินใจที่จะทำอะไรโดยอิงทั้งหลักเหตุผล แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ หน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าอย่ากดดันตัวเองมากไป อย่าคิดแทนคนอื่นมากไป เพราะสุดท้ายแล้วเส้นทางชีวิตของคุณ มันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ว่ากลัวว่าจะมีผลกระทบกับใคร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำเต็มที่แล้วผลที่ออกมาเนี่ย มันดีมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง คุณพอใจมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะ จงเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะอ่ะ อีกสองใบเก้าถ้วยเอาจริงๆก็คือคนที่ค่อนข้างที่จะเน้นความสุขของตัวเองเป็นหลักเห็นไหมคะ หีบสมบัติ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันมีความหมายค่อนข้างที่จะชัดเจนนะทุกคน คนคนหนึ่งนะคะ กระโจนออกไปนะคะ กระโจนออกไปโดยมี อ่า ถ้วยนะคะ ถ้วยเนี่ยมันแปลเป็นในเรื่องของความรู้สึก ไม่ ไม่สนใจไม่แคร์แล้วนะ ตอนนี้ฉันเอาฉันก่อนนะคะ เพราะคุณได้ไต่ตองมาแล้วว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณจะตัดสินใจเส้นทางนั้นน่ะ คุณเชื่อมั่นว่าหากคุณทำเต็มที่แล้วอย่างน้อยผลตอบแทนที่ได้รับ มันต้องได้ผลตอบแทนแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าบางทีคุณแค่อาจจะมาคิดว่าคนนั้นจะคิดอย่างไร คนนี้จะคิดอย่างไรนะคะ วางมันลงค่ะ ปล่อยมันได้แล้วค่ะ คุณจงเอา คุณจงเอาความสุขนะคะ ความรู้สึกของตัวเองเป็นแกน เป็นแกนสำคัญในการที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ ส่วนเรื่องของความคิดของคนอื่นหรือทรัพย์สินเงินทองต่างๆ หน่อยเชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็จะตามมาเองค่ะ เพราะว่าใบแรกก็การันตีแล้วว่าไปเถอะลูก คุณมีความเชื่อมั่น คุณมีศรัทธา คุณมีความ อ่า เขาเรียกว่าศักยภาพมากพอ เพราะฉะนั้นเส้นทางหลังจากนี้นะคะ แคร์ความรู้สึก แคร์ตัวเองให้มากขึ้นค่ะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่มีความสุขในการที่อยากที่จะทำอะไรสักอย่างอะ พลังงานบวกมันจะดึงดูด มันจะดึงดูด อ่า สิ่งดีๆเข้ามา เหมือนเรารักที่จะทำงานอะไรบางอย่าง เรารักเราอยากที่จะเดินเส้นทางสายนี้ พอคุณเดินไปในเส้นทางสายนั้นน่ะ มันจะหาความสุขระหว่างทางได้ง่ายมาก พอคุณมีความสุขระหว่างทางในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะทำอะไรบางอย่างอะ มันจะดึงดูดพลังบวก มันจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง กัลยาณมิตร ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ เพราะทุกคนเขาอยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุข ทุกคนเขาเขาอยากอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกค่ะทุกคน ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้กับคนที่มีความอึมครึม หน้ายาก ไม่ยิ้ม ไม่พูดนะคะ ทำอะไรก็ทำอยู่กับตัวคนเดียวอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครเขาอยากอยู่ใน อยู่ อยู่ใกล้ๆนะคะ คนแบบนั้น ลองเปรียบเทียบเหมือนเรา หากเรามี อ่า ข้อสงสัยอะไรบางอย่าง แล้วเราอยากที่จะไปปรึกษาครุครูบาอาจารย์ หรือคนที่เป็นตัวบุคคลเนี่ย เราจะเลือกคนที่เรามองว่าเขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีพลังงานบวก เป็นคนที่เหมือนกับมี energy ที่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นในด้านลบอะค่ะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกัน องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าจงเลือกในเส้นทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเติมเต็มความสุขระหว่างทางให้ตัวคุณได้ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งอื่นๆ สิ่งดีๆนะคะ คนสังคมกัลยาณมิตร คนที่มีความคิดแบบเดียวกันกับคุณน่ะนะคะ เดี๋ยวท่านจะดึงดูดเข้ามาเอง จริงๆไม่ใช่ท่านดึงดูดหรอกทุกคนหน่อยพูดผิด ต้องบอกว่าเดี๋ยวจักรวาล จะดึงดูดคนที่มีพลังงานมีความคิดนะคะ สังคมเดียวกันใกล้เคียงกันกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้อีกสองใบ จริงๆแล้วถ้าหากเป็นตีไปในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ หากคุณรู้สึกว่าอาอาตกแล้ว หากคุณรู้สึกว่าอามันถึงจังหวะเวลาแล้วนะ ที่เราควรที่จะเดินทางสายกลาง เอาธรรมะนะคะ เอาอ่าศาสนานะคะ หรือว่าปฏิบัติดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีเข้ามาในชีวิตเนี่ย อยากเดินทางสายกลางแล้วรู้สึกว่าความสงบมันก็ทำให้เรามีความสุข หากคุณคิดที่จะทำคุณเริ่มทำได้เลยนะคะ คุณเริ่มทำได้เลย เพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะเดินเดินทางเข้าสู่เส้นทางที่มีเขาเรียกว่าเดินทางสายกลางนะคะ พุ่งทะยานไปข้างหน้า เพราะว่าเส้นทางนี้จะนำพามาซึ่งความสุขทางกายนะคะ ความสุขทางใจ ความอิ่มเอมใจ แล้วก็จะนำพาทำให้คุณได้พบเจอกับกัลยาณมิตร สังคมที่ดี แล้วก็มันจะทำให้คุณนะคะ เหมือนกับได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดอะทรัพย์สินเงินทองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเติมเต็มความรู้สึก ความสุขทางใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า หรืออาจจะมากพอๆกับทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะอ่ะใบสุดท้าย จริงๆก็อยากสับให้อาโอเคเอาเลยกำลังจะบอกว่าอยากสับให้ไพ่เด้งออกมา แต่ว่ามันก็เด้งบ้างไม่เด้งบ้างนะคะทุกคนอ่าอืมดีมาก ใบนี้นะคะ กระดึงออกมาเมื่อกี้ ท่านบอกว่านะคะ อะไรบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นการ เดี๋ยวนะ ไพ่ใบนี้กับใบนี้น่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า หากคุณมาพบเจอคลิปนี้และยังอยู่ในจุดเดิม ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนตัวเอง มันถึงเวลาที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะเขาเรียกว่า transform เนาะมันเหมือนกับมันเป็นเรื่องของการพลิกนะคะชีวิตของคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะจงเดินออกมาจากจุดจุดเดิมที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พัฒนาไม่ได้ใช้ศักยภาพไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเพราะหลังจากนี้นะคะสองใบสุดท้ายนี้จริงๆมาการันตีแล้วแหละนะคะว่าคุณน่ะนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความสามารถในการที่จะสื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์และที่สำคัญคือสื่อสารกับจิตตัวเองภายในได้แล้ว ถ้าดูภาพเนี้ยมันเหมือนกับคุณเคยเจออ่าละครที่แบบว่าเขามีปิ๊งแวบขึ้นมา คนซ้ายคนขวาเหมือนเป็นเทวดานะคะ ที่เราคุยกันสองด้านซ้ายขวาซ้ายขวาคุยกันนู่นนี่นั่นนี่นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่สื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์ แล้วก็ตัวตนภายในของตัวเองได้แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆเส้นทางหลังจากนี้นะคะ หากมีเส้นทางไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไปแล้วมันไม่ได้มีการพัฒนา หรือไม่ได้ทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองมากพอน่ะ มันถึงเวลาแห่งการละทิ้งคนเดิม พลังงาน energy เดิมๆ คนเก่าๆ แล้วก็เดินออกมาจากจุดเดิมๆได้แล้วนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นในเรื่องของที่ทำงานเดิม บางครั้งก็อาจจะอยู่ที่เดิม แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าทำไมคุณ ถึง ต้องเป็นคนที่ต้องคอยแบกรับ หรือว่าต้องคอยเป็นคนที่ให้คนอื่นตัดสิน จริงๆแล้วอ่ะเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ หากคุณอยู่จุดเดิมไม่ได้เดินทางไปไหนหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานหรือว่าสังคมอ่ะ การเดินออกมาในที่นี้ของคุณคือการเดินออกมาจากการเป็นตัวเก่า คนเดิมของคุณนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคนเดิมของคุณน่ะ คุณยังมีความกัก คุณยังมีความไม่เต็มที่กับการที่จะแสดงความคิดเห็น หรือการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นนะคะ มันถึงจังหวะเวลาแล้ว อุ๊ย สีเดียวกันกับเสื้อเลยนะคะ มันถึงจังหวะเวลาแล้วที่คุณควรที่จะมีการเปลี่ยนถ่าย อะไรที่ไม่ดีก็วางลง คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายก็ปล่อยเขาไปเดินออกมาได้แล้วค่ะ เพราะคุณไม่ใช่คนที่จะไปแคร์ความคิดความรู้สึกของคนที่เขาพยายามที่จะกดพยายามที่จะเอาเปรียบ พยายามอิจฉาริษยาคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ จงเดินออกมาจากจุดจุดนั้น และจงอยู่กับตัวเองให้มาก คุยกับตัวเองให้มาก คุณเชื่อไหมเรื่องการคุยกับตัวเองภายในของตัวเองครูครูบาอาจารย์ การทำสมาธิ การอยู่ในการปฏิบัติเพื่อที่จะเหมือนกับได้มีการทบทวนเรื่องราวอะไรต่างๆ พูดคุยกับตัวเองมากขึ้นน่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะไขปัญหาหรือว่าสามารถที่จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะโฟกัส สิ่งไหนคือสิ่งที่เราควรที่จะตัดออกจากชีวิต แล้วชีวิตคุณจะเบามากยิ่งขึ้น พอชีวิตคุณเบามากยิ่งขึ้น คุณจะไปได้ไกลชนิดที่แบบว่า ไม่เหลียวหลังเลย พุ่งทะยานแบบไม่เหลียวหลังเลย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาการันตีแล้วนะคะ จงทิ้งสิ่งเก่าๆที่เป็นคุณในแบบที่โดนกดคุณค่าเอาไว้ แต่จงเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ที่มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่น มีพละกำลังภายใน แล้วก็ที่สำคัญคือมีความสงบนะคะ ควบคู่กันไป สงบในบางเวลาและพุ่งทะยานในวันเวลาที่เราสมควรที่จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หน่อยเชื่อว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ คุณคือคนที่นึกถึงใจเขาใจเรามาโดยตลอด แต่อดีตที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่านึกถึงใจเขามากไป ใจเราไม่ได้นึกถึงเลยบอบช้ำมาก บอบช้ำเหลือเกินชีวิตที่ผ่านมานะคะ ณ เวลานี้มันคือเส้นทางที่บางทีมันอาจจะทำให้คุณนะคะ มีคนรอบข้าง อาจจะคัดคนรอบข้างออกไปจนทำให้คุณรู้สึกว่ามีเพื่อนน้อยลง แต่เพื่อนน้อยนั่นแหละค่ะ คือคนที่มีคุณภาพ คนที่ถูกคัดสรร คนที่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆคุณคือคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่คนเดียวก็มีความสุขหาความสุขได้ด้วยตัวคนเดียวแล้ว ยิ่งสงบยิ่งเงียบ ยิ่งไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับใครคุณยิ่งมีความสุขอะ ยิ่งนานวันยิ่งต้องการความสงบมากขึ้น สุขใดเล่าจะเท่าความสงบไม่มีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ มันอาจจะเป็นหน้าที่ มันอาจจะเป็นความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคัดเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ มันก็เป็นเหมือนกับมันก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะเป็นผู้เลือก เราควรที่จะเป็นผู้คัดสรรนะคะ คนเหล่านั้นนะคะ เอาเป็น เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ลืมบอกไพ่ใบแรกที่มันตกออกมานอกจากการปะทะการตัดสินใจแล้ว ที่สำคัญคือชีวิตของคนคุณนะคะ มีองค์ครูครูบาอาจารย์ บางคนก็อาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์พญานาค ลูกหลานพญานาค องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระพิฆเนศ เหล่าบุรพกษัตริย์นะคะ องค์พญายมราชนะคะ สิ่งที่หน่อยเห็น หรือว่าเป็นอ่าอริยสงฆ์สายปราบอะค่ะนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็ไปละค่ะ ไปจริงๆละ โอเคนะคะ ทุกคนหน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย